เฮาก็กินก่อนเนาะก็บ่ขอถ่ายคลิปก็อย่าเนาะมันอายคน <laughs>
โดย โดยโดย
อายหย่ำบ่
อายหยำ <laughs> เอ้าเว้าตรงๆแล้วแหล้วเฮาหยำบ่งามเด้ซะ
เจ้าอย่าเว้าความจริงนะอย่านวล
อืม
ชบบิดชบเบี้ยว
หย่ำไปหย่ำมาคือไห้เลยติ
เจ้าก็เปิดเผยตัวเองแหน่เจ้าก็ได้
เออโดยๆ
เออ อิ่มแล้ว
เอาอิ่มแล้วอิ่มแล้วซะ
โอ้ยเจ็บท้องเด้
<laughs> อ้าว <laughs>
ตัวเราสิปล่อยลมไปยัก
เข้าป่า <laughs> เว้าดีได้น้องไม้
ฮะ
เจ้าสิเฮ็ดหยังนี่
เนาะเจ็บท้อง
โยสิ โอ
ได้ยินว่าอิ่มแล้วเฮ็ดหยังซะสิล้างถ้วย
้
เป็นไรบ่สี
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บหลายบ่
แซ่บได้แซ่บจนเบิดพู้นแหละ
โอ้ ดีใจซะนะบ่แซ่บน้อยบ่พากเลยบัดน่ะ
<laughs>
ตัวเดียวอ่ะ
โอ้แซ่บ
เทื่อเดียวแม่ค้าเพิ่นก็สิน้อยใจอีกเว้าว่าบ่แซ่บเนาะ
โย
โอ้
บ่ข้อยว่าบ่บ่เกี่ยวนำแม่ค้าตำข้อยว่าเป็นนำเจ้าซื้อเดี๋ยวนี้
บ่
ผู้ตาย
เอ้าคือว่าจั่งซั้นเนาะบาด กราบสวัสดีเด้อสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลบ้านป่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพอสาวนวลมื้อนี้เนาะทางสาวนวลก็เดินทางมาที่พี่ลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดินใหม่ทางน้องเมย์เพิ่นคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยฮะที่แรกก็ทางสาวนวลก็ว่าสิบ่ได้ลงมาทางสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้ก็มาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย กลับมานี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสนวนก็ซื้อส้มตำมาผากอ่าทีมงานได้ว่าทางน้องเมย์เพิ่นได้กินกันรอบเที่ยงเที่ยงเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยรอบเที่ยงหรือว่ารอบบ่ายนะพ่อพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็อ่ะอ่าเกือบไปบ่ายแล้วเนาะโดยอ่ะจังได้จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนเนาะติดตามและก็รับชมเป็นกำลังใจให้ทางสนวนนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย อ่ะจังใดก็ไปรับชมกันเลยพ่อแม่พี่น้อง
เกี่ยวบ่
คนละทง
คนละทง
อ่ะสบายด
โดีย
อ่ะโดยสำบายดีเด้อสาวนวล
สบายดี สบายดีสบายดีทั้ง
อ้าวขึ้นมาแม
นี่ล่ะ
นั้นสบายดีทั้งสาวมก
่
นี่ฝากซ่องน้ำเด้
เด้ อ
ฮะ
อซ่อง เอฟ ซี สาวมุกสาวนวลลูกชาย
โดยโดย
โอ
ซ่อง้ ซื้อเบาต้นบ้านเฮา
โอ
โดย
อ่าฝากพ่
้
โดย
อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งสาวมุกและก็สาวนวลเนาะติดตามให้แน่
โดย
โดย
ยังบ่เก่งปานใดฝึกไปนำ
อื
หัดไปเรื่อยๆเนาะ
ม
โดย
แหม
ตั้งมือใดตั้งมือใด
ตั้งเมื่อวานนี้
โอ
ยังสดๆร้อนๆอยู่
้ โซ เอฟ ซี ได้แม่ลูกหล่ะเออเปิดได้แม่กินต่อกินต่อ
โชว์หน้าโชว์ตาในแม่ ผากช่องก็ได้เนาะ
คอยเป็นคอยไปเนาะ
เลยอ่ากำลังเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ตำยังอันนี้
อันนี้
ตามตีนได้สะบุญ
จัก ตำหยังเนาะ
โอ้
เนาะ
สาวมุกน่ะตำตีนสาวมุกนะ
ข่อย
โว้เป็นตาย่านแท้ตำตีน
ตามตีนเนาะสาวนวลของสาวนวลอ่ะตามหยังก็สาวสาวนวล
นะอีหล่าแกะลูก อืม
ตำมั่วว่าซั่น
ตามมั่วตามตัว
ตำมั่ว
แม
อ่ะอ่ะลุยเลยค่ะ
่นแต่บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง
โดยอ่ะแกะแกะแกะ
เพิ่นน่ะมาสู่กินเลยเพิ่นบ่กินเพิ่นบ่สิว่านั่นได้นี่
เพราะว่า เออว่าหั่นแหล้วเนาะ
ซื้อมาให้ยังบ่กินเพิ่นว่าอ่ะมามา
บ่แบบว่าเราคิดเห็นสภาพเถียงนาน้อยเนาะเออซื้อตรงซื้อตำมากินโอ้คือสิเข้า
โดย
คักแท้เนาะ
กันดี
แม
ชุมนุมกัน่
หั้นนะ
นแม่น
เนาะ
ใครแท้
เอาแกะแกะลูกแกะ
อ่ะแกะใส่จานนี่ล่ะแกะใส่จาน
อ่ะแกะแกะแกะ
อืมป๊าด
ซื้อนะเครื่องถุงยางเพื่อมาฮอดเต็มถุงยาง
อืม
แม่น
คุ้มเนาะร้าน
มันอื้อ
แบบนี้แล้วมันจังคุ้ม
นี้เนาะ
บ่
มันกินหลายคนเด้
แม่นเพิ่
เออ
กันคู่กันกิน
นรู้จักได้กินแบบนี้มันคุ้มเด้
แม่นอาซุเจ้าเคยกินอยู่บ่ตำตีน
บ่เคยแล้ว
อาอ่าลองเบิ่งซั้นเนาะ
ไผสิเคยกินตำตีนเนาะ
อ๋อ
ตำ
ตีน
โต
ม่วง
โอ
ตีนไก่
ข้อยสั่ง
้
เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นตีนหยังเด้อตีนไก่
หาบ่รู้ว่ามันมีหยัง
แต่แซ่บอีหลีอันนี้
ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่าเล็บมือนางแน่เนาะแม่นแล้วเนาะ
อืมเว้าแบบสุภาพบ่
เล็บมือนาง เลย
เอาแบบเล็บมือนางเนาะคือสุภาพแหน่
แกะไหมล่ะ
นั่นเด้นักร้องเรานี่ง่อยแท้น้อ
โอ้แบบมื้อนี้น่ะสิเว้าแทนซะน้องเพิ่นเจ็บปากเลยบ่อยากเว้า
อือฮึ โอ
เจ็บปากข้อย้ซื้อยามาทาให้อยู่เช้านี้
บ่แม่นเจ็บแข้วบ่
บ่เจ็บปากนี่สิซบแบบข้อยแบบว่ามันเป็นคุมขาวๆหั้นเด้เ
เจ็บปาก
อื
พิ่นใส่ยาแล้วเพิ่นก็
โอ้ปากโพง
ม
เลยบ่อยากเว้าปานใด
อื
อื
ม
ม
ไม่ต้อง
โอ้
แค่
ห่วง
บ่เว้า
ถุงเดียวบ่
บ่เว้ายังบ่พอเนาะ
เอาโอเคเบิดสองก็ได้ของข้อยก็เคแล้ว
บ่เบิ่งอีกเนาะเออ
เออคนละถุงบ่
อืมกินนำกันแม่น
อื
กิกินนำกันนี่ล่ะโอ้เสียดายเด้น้องเมย์เพิ่นสิบ่ได้กินแล้วเนาะบัดนี้
ม โอ้ย
กินกิน
อ่าตัวนี้
กินนำกันได้บ่
กินนำกันกินได้กินได้
อืมกินได้
โอ้ของสำนวนบ่ตัวนี้
โดย
ป๊าด
อืดแฮงเนาะบ่ซี
ตำซั่วอาเกะได้
ถ้าจะกินก็ไปนั่นปากก็ได้ล่ะเด้ออ่ากินเป็นหยังบ่บ่ได้เจ็บเก้าเมาหัวบ่อืมคันเป็นหยังก็บอกได้
อืม
แม่นแม่นบอกได้หลาย
อืมจะว่าเป็นหยังเจ็บท้องเจ็บไส้ก็บอกได้
เป็นไข้เป็นหนาวก็
อืม
เมื่อ
สิได้เมื่อส่ง
หากะเจ็บ
พาไป
แม่น
มื้อใด
หาหมอแล้ว
เจ็บมื้อใด
เจ็บแต่ว่ายังเจ็บปากแบบข้อยแหล้วข้อยยังเจ็บ
เออ
เมื่อวานสามมื้อสี่มื้อแล้ว
ยืน
อืมคือแสดงว่ามื้อนี้อาการหนักเลยมื้อนี้บ่ปากเลย
ว้าวนี่
เอ้ามื้อนี้คือแปลกๆมื้อนี้
เออ ฮะ
ไป
ทางสามกเพิ่น
เป็นจั่งใดเนาะ
หวานใจเพิ่นไปไสมื้อนี้
โอ้แยกทางได้ได
เนาะสะบุญ
แยกสองมือเลยได้เพิ่น
แยก
ข้อยยังว่าบัดดังแล้วถิ่มลูกถิ่มเมีย <laughs> บ่าวทา
<laughs>
เออเพิ่นไปเวียกเพิ่น
นี่ล่ะ
ถิ่ม
เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปใช้
ชั่วคราวถิ่มชั่วคราว
เด้อ
หึ
บ่ได้ถิ่มตลอดหรอก
เนาะ
มากับสาวนวลสองมื้อแล้วเนาะ
ว่ากินเบิดบ่
อ
โดย
บาดนี้
า
เจ้าเด้เข้ามาแม
ลุยนำกันนี่แหละอ่ากิน
ลุยนำกันนี่แหละ
เจ้าก็กลับกล้องเด้อเพิ่น
กินกิน
อา
นั่นน่ะ
เออบ่เป็น
โดย
แม่นเลยบ่าวซีฮะ
หยัง
อิหยัง
เอาคักๆ
เฮา
นั่นล่ะ
ได้ล่ะ
เฮาบ่ได้แคนมักระเบิดเลย
โอ้
โอ้อะๆนี่
อืม
ยบ่มีมื้อหน้า
อะๆๆโอ
อ๋อเพิ่นจะแขนมักระ
โอเค
้โตะ
เบิดเพิ่นน่ะ
โอ
เนาะลืมได้นี่
้ยเนาะ
เคยเอามาระเบิดใส่โดดบ่ใส่ให้เลาให้เนาะ
จักพอเนาะเราจนถามหา
อะๆหยิบให้เพิ่นหยิบให้เพิ่น
เย้ บ่าวซีนี่
อืมเออ
มีเสียงแน่เนาะน้องไม้
อาปลาร้าบองเราก็มานำบัดนี้จักใบมะขงมะขามเด้อบาดนี้
สิได้อาหารบ้านนอกเรา
อืม
อ่ะลุยบาดนี่
โอ้สีสันน่าทานมากว่าซั่น
กินมามามา
อ่าโต
กินแม่บ่าวซี
อีหล่าเอ้ยเจ้าบ่กินบ่
อ่ายับยับอีกให้ สำนวนเพิ่นยับมาพี่
กินกินกิน
มามาลูกมามากินนำกันหน่อย เออมาเท่ถ้าเขามา
แม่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 
เว้าบ่ได้ก็ยิ้มก็ได้เด้อล่ะเด้อ
มาเด้อ
ยิ้มใส่กล้องเอ้ย
ต
ยิ้ม
ยิ้ม
ก็ได้นะ
ให้เอื้อยก็ได
หลายๆเด้อ
ำมาเด้อกินตำน้ำลูก
้พอได้มีแรงใจจักหน่อย
เด้
น้ำเต้าเด้อ
ออาโตะ
ลุยมามาไกลเด้เอื้อยมื้อนี้ค่ะ
ตั้งกล้องก่อนเด้อบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยว้า
แต่แขวงสาละวัน
น่ากินมากเลย
นี่คืออยากมาไกล
<laughs>
อืมเอาเลย
ที่แรกก็ว่าสิบ่ได้มาเนาะ
เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง
อะไรไหมครับไม่กินไหม
มาละสายเข้าแล้วนี่อันนี้
หืมใช่โอ้เดี๋ยวหับสายก่อนเด้อขออนุญาตหับสายก่อน
อ่ะกินกินว่าสิกิน อ่ะจั่งใดก่อนอื่นก็ให้ทางเฮาก็กินก่อนเนาะก็บ่ขอถ่ายคลิปก็อย่าเนาะมันอายคน <laughs>
โดย โดยโดย
ไอ้หย่ำบ่
อายหยำ <laughs> เอ้าเว้าตรงๆแล้วแหล้วเฮาหยำบ่งามเด้ซะ
เจ้าอย่าว่าความจริงนะอย่านวล
อืม
ชบบิดชบเบี้ยว
อย่าไปอย่ามาคือไห้เลยติ
เจ้าก็เปิดเผยตัวเองแหน่เจ้าก็ได้เห็นมาก็ได้
เออโดยๆๆอะ
พอแบบชีวิตมีรสชาติ
ให้มากระตุกมาแล้วฮะ
อืม
มันกระตุ้น
อ่ะพี่น้องเอ้ยหลังจากพากันกินเนาะอ้าฮอดไสแล้วนี่นะ
หอ
โอ้หางฮอดเครื่องถ้วย
ก็ฮอดขั้นตอนล้างถ้วยแล้วสำนวนเลย
เป็นไดน้องเมย์น้องไม้
อร่อย
แซ่บ
อร่อยอย่างเดียว
อร่อย
อื
อืม
ม
น้ำมูกออกมานะ
เป็นไรบ่สี
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บหลายบ่
แซ่บได้แซ่บจนเบิดพู้นแหละ
โอ้ ดีใจซะนะบ่แซ่บน้อยบ่พากเด้บัดน่ะ <laughs>
โอ้แซ่บ
เทื่อเดียวอ่ะ
แต่เดียวแม่ค้าเพิ่นก็สิน้อยใจอีกเว้าว่าบ่แซ่บเนาะ
เดี๋ยว
โอ้
บ่ข้อยว่าบ่บ่เกี่ยวนำแม่ค้าตำข้อยว่าเป็นนำเจ้าซื้อเดี๋ยวนี้
บ่
กูตาย
เอ้าคือว่าซั้นเนาะบาดนี้
ข้อยเคยกินเทื่อหนึ่งน่ะโอ๊ยบางเทื่อก็บ่แซ่บบัดเจ้าซื้อมาบัดแซ่บเดะ
เป็นนำเราสั่งบ่ เป็นนำเราสั่งหรือว่าแนวใด
บ่เป็นนำเจ้าซื้อข้อยว่า
โอ
สรุปแล้วข้อยซื้อมันแซ่บหรือบ่แซ่บ
้ เพิ่นญ้องคนเป็นเดะเพิ่นได้กินหลายเทื่อเดะนี่ <laughs>
โอ้ อันนี้ล่ะอยู่เป็น
แม่น
เอาเนาะคันว่าว่าบ่แซ่บเพิ่นเทื่อหน้าก็
เดี่ยวจ้อย
แล้วจ้อยแหล้ว
เออ <laughs> อ่ะเว้าหยอกเว้าหัวกันไปพี่น้องเอ้ย
น้ำหัวเสือตุกหนึ่งอันติดแม่ตารถก็อย่างเงี้ยเลยสนะ
แม่น <laughs> เอ้อตักกินล่ะตักกินให้มันเบิด
โอ้แซ่บอีหลี
เนาะ
อืมแซ่บก็กินให้มันเบิดนี่
มีถั่วงอก
เอาพริกกัดๆเลยมักพริกกะ
อ๋อโทสนับสนุน
กินกินหยังน่ะบ่ต้องเว้า เว้าว่าแซ่บเพิ่นจั่งมีแรงซื้อ
อืม
โอ
โอ้
ซื้อให้เรากิน
้โอ้
อยู่เป็นอยู่เป็น
ถ้าเราว่าบ่แซ่บเพิ่นบ่มีแรงเดะ
ซั้นบ
โอ้
่
เพิ่นบ่มีกำลังใจอีก
โอ
อื้ มน้องมี
แบบนี้แหละจึงอยู่เป็นเนาะ
น้องมีเว้านี่มีเหตุผล
คนซื้อกับเทื่อหน้านี่จากถุงหนึ่งนี่เป็นสองต่อคนนี่
เออ
<laughs>
จากสองเป็นสาม
เออ
เอาแซ่บเด้
แซ่บอีหลีได้กินขอดถ้วยบ่
อืมกินกับข้าวได้เลย
อืมสุดท้ายกินกับข้าวบ่น้องเมย์
แม่นแซ่บ
อืมแซ่บก็กินได้ล่ะ
เออกินล่ะกิน แซ่บก็กินดีได้กินข้าวแซ่บไคกว่ากินข้าวบ่แซ่บแล้วโอ้ยย่างไปก็บ่เป็นฮอดฮอยพู้นล่ะ
อิหยังอันนี้ค่ะหมักอันนั้นหมักถั่ว
กินมากระแตบเข้าไป
มี
โอ
อื้ ม
อ้าม
แอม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 
อ๋ออย่าดูดแรงเด้เข้าตาได้
<chuckles>
อ๋อ
อืม โต เสียงสุเพิ่นแซ่บหลาย
มันได้แบบกินตำหมกน้ำมันนะคะ
อืม
จานกับปลาอย่างนี้เนาะอืม
อืม
เริ่มมันผัดมาแบบปิ้วเสนาเจ้าของ
อืม เอ
โอ
อตัว
้
เรียบเลยดิ
เรียบมาแล้ว
เออเหลือบเบิด ลิ้นนี่
เออ แต่
อ่ะกินนี่ล่ะกินเห็นเบิดเดี๋ยวของมากองแกะกำนอกหน้ากินเห็นเบิด ใหญ่เลย
<laughs> บ่หรอก สามมุกก็ได้ <laughs>
เอามาไกลเนาะ
มันหยำมาได้เด้
<chuckles>
เดี๋ยวรถให้แม่บุญนะรถมันแม่น
เดี๋ยวขอ
โด
อะไร
ย ๆ ๆ ๆ
อึ๊บ
อืมไปทางใดเด้บาดนี้
รัดเอาของก่อน
โอ้เอาสันเผากระต๊อบทะ
เผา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 
<laughs> เออ
เอาโทรศัพท์ไปอุ้มกิน
อ่ะอ่ะ
อืม
อื
โอ้ย
ม
<laughs> อา ไผเดะสิอ้ำ เอ้า น้องมี
แอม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 
เขียวเขารุดเลยเฮา
อืม
ตอนกินกับตอนอิ่มนี่
เท่กันหรือเปล่า
อิ่มแล้วบ่อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
เจ็บท้องเดี๋ยวนี้ค่ะ
<laughs> โอ้ย
เอ้า
คือว่าจั่งซั้นน้อบาด
โอ้
อิ่มแล้วสนวน
อิ่มแล้วล่ะ
อิ่มแล้วแม่ปะ
อิ่มแล้วลูกมันละ
แม
ถ้ากินอิ่ม่แล้วแล้วบอกเด้อ
น
เอ้าอิ่มเลยได้ล่ะเอ้ย
เจ็บท้อง
ฮะ
เจ็บท้อง
เจ็บท้องอ้าเจ็บท้องให้เต็มบ่วง
<laughs> เออ เอื้อยกินข้าวมาแล้วล่ะเอ้ย ซิมเบิ่งซื่อซื่อ เทื่อว่า
ไก่ซิโน่ก็ยังแซ่บเลย
ครั้งหน้า บ่
อืมของ
เคย
กินอิ่ม
เซโน่นี่บ่เคยน้อยห่น้านะเนาะ
กินแล้วบ
กินแล้วเมื่อวานนี้
ของเซโน่
อื
แต่เพิ่งเพิ่นเอามามาซื้อมากินไข่นกด้วยนี่มิไข่นกก็แบบ
ม
เกรงใจ
<laughs> เกรงใจว่าซั้น อิหยังบัดนี้น้องมาย
อิ่มแล้วเป็นหยังกินอิ่มแล้วมันที่ล้างถ้วยบ่
<laughs>
เออ อิ่มแล้ว
เอออิ่มแล้วอิ่มแล้วจ้ะ
โอ้ยเจ็บท้องเด้
อ้าว <chuckles>
เดี๋ยวเราสิปล่อยลมไปยัก
เข้าป่า <laughs> เว้าดีได้น้องมาย
ฮะ
เจ้าสิเฮ็ดหยังนี่
แล้วเจ็บท้อง
โยสิ โอ
ได้ยินว่าอิ่มแล้วเห็นยังซะสิล้างถ้วยแล้วอะ
้
โอ้เลาสิล้างถ้วย
อืม คิดว่าสิปล่อยลมใส่กันนะเนาะบ่ไหวเด้อ
<laughs>
แซ่บเว้ย
อืม
เจ็บท้องอีหลีเลย
เจ็บท้องอีหลี
อ่ะผ่านมาถือไม้ไปนำจ้ะ
ไม่ไหวนะเนี่ย
<laughs>
เพิ่นแหล้วทางนี้กินทางนั้นใส่เสียง
โอ้ยเนาะ
พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะเว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนเนาะอืม
เออ
อ้าตะ
อืมน้องมีเฮานี้แซ่บอีหลีลากหลังหมู่เลยนี่
อันนี้เสียอยู่คือสิแซ่บอีหลีตัวนี้
<laughs> อืมหลังกรอบกรอบคักแท้นี่
อืม
อืม
เอา อาจะได้รสชาติไปนำกันเด้
บ่เออ
อ้าเหลือมากะแตะ
เหลืองม่องๆเลย
อ้าเจ็บท้องคุบมะขามไปเป็นกอง
ไปไสล่ะนะเข้าห้องน้ำบ่
มันแม่นอยู่บ่นี่
ไปเข้าห้องน้ำน้องมีน้องไม้
ว้าไปเข้าห้องน้ำนั่งกินมะขาม
ไปห้องน้ำกันเด้อ
โดย
ได้
ก็บ่เห็นบ่าวทามาเนาะ
ไปแล้วแยกทางกันละ
เอ้า
เอานี่มือเอ้ยบาดนี้เอาเป็นหยังน้อบาดนี้ครับผม
สองมื้อเด้บ่เห็นนี่
อ้าวแยกทางกันเนาะสาวนวล
แม่น
สาวนวลได้แทนหน้าที่บ่ทาบัด
สองคนเราต้องแยกทางกัน
เพราะว่าบ่าวทาสิพาบัดนี้สิออกลูกแล้วบ่จัก
อ้าวเนาะพาสองคนเห็นเด้ดักเอ้า
อิหยังน้อ
ว้า
อ้าว
บาดนี่
ยังแซ่บคือกันเลยสาวนวลจะสิปินกล้องมาบ่สิกิน
โอ้ยเนาะ <laughs> เจ้าอายกล้องเด้กูว่านี่ <laughs> อา
อิ่ม
อืม
ยังแซ่บอยู่ยังบ่หยุดอยู่
อืมเคยกินเยอะๆย่นๆดูโตนเด้ดูโตนน้องเมย์เด้
อืมอืม
ป๊าเสียงยำกรอบกรอบ
มันก็ยังบ่คัก
เอ้า
ยังเข้าใจวะดิ
เอาลูกแดงๆเป็นหยังอีหล่ะ
โอ้ ยอมแล้วตัวนี้
สะใจเด้ <laughs>
ขึ้นยามใดบ่ยาก อยู่ในอั่นอยู่ในบ่อรถหั้นนะ กินแล้วก็เซา
บ่
ถือมาอยู่
อืมอันยาดีกระเพาะบ่
แม่น
เอ้ายังบ่เบิดบ่ล่ะ
ยังยังนิดนึง
อืม
เราก็บ่ได้กินเดะ เอาไว้ว่ายามมันเป็นอีก
เข้าใจ
<laughs> โอ้ยคือว่าจั่งซั้นน้อ
เด้มื้อนี้เราเจ็บท้องแรง เจ็บท้องอะธรรมดาเลย
จะได้กินต่อเนื่องอีหล่ะให้มันเซาภายในของเจ้า
แม่น เราเจ็บท้องนี่แหละ กินอีก บ่เจ็บเราก็บ่กิน
อืม
เรากินมา
เอ้ากินโลดอันน่ะอันอิหยังมะเขือหั้นเจ้าบ่อยากบ่
กินแล้วผิวพรรณดี
ก็
แม
อ่ะ
ก็กิน
่น
ผิวพรรณดี
มะเขือเทศ อืม น้องเมย์ถือว่าเพิ่นมักเลยนี่เนาะ ถูกปากเพิ่นเด้นี่
อิ่มละ
ยิ้มแล้ว อืม
เก็บได้บัดนี้
อ่ะ เก็บละ เก็บไว้
เมียนเมียน ล้างอยู่เรือนหรือล้างอยู่นี่
ล้างนี่แหละล้าง
เป็นจั่งใดน้องเมย์
แซ่บ
โอ้ สงสัยเพิ่นได้กินรสชาติจัดเข้าไปโลดยิ้มแป้นแว่นบาดนี้
ตอนนั้นนี่จ้ะ
เออ ตอนนั้นยัง
กล้องเข้าไปอย่างนี้
โศกเศร้าอยู่ไก่ตกคอน
อย่าว่าแม่สาวหดสิสมัครน้ำนะ
ปูด
ก็ดีเนาะ ทางเราก็เห็นน้องยิ้มก็มีความสุขนำอีหล่ะ เวลาเจ้าเศร้าโอ้ย ข้อยก็เศร้านำ
เหมือนคนในโลกเลย
หัวใจข้อยก็ตกแต๋ว
ว่า
แต่
เออเราตก
แวว
เออ อิ่มคักแล้วบ่
อิ่มคักแล้ว
อืม แน่บ่
แน่หั้นแหละ จนขอดก้นแหน่
<laughs> จริงหรือ
จริง
แน่นะ
ไม่จริงหนูไม่พูดดอก
<laughs> โอ้ยเนาะ เออ คือเสียงแว่วๆแถวน่ะ หยังน้อบาดนี้ เออ ก็หยอกเว้าหัวกันไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอน้องเพิ่นยิ้มแหน่จักหน่อยเนาะ แต่เช้าเพิ่นได้ใส่อีหล่ากินข้าวกับหยัง
มื้อเช้านี้กินข้าวเปียก
โอ้ ข้าวเปียกเส้นบ่
โดย
มากินอยู่ไสกินอยู่ร้าน
กินอยู่ร้าน
อืม ถือว่ากินข้าวสวยเติบ จักโมง
สวยสวยนี่ล่ะ
อืม นั่นแหละก็พอจะจั่งขึ้นนะ ต้องกินข้าวเวลาแปดโมง สิบสองโมงก็กินจั่งซี้ ถ้าตอนเย็นก็ประมาณห้าโมงหรือหกโมง
โดย
ก็พอเราจั่งบ่ขึ้น โอ้ อ้า เพิ่นเอาหยังน้อมาส่งทางผู้สามมุกเอ้ย โอ้
คนกุ๊บๆมาบ่
อันนั้นน่ะ
คนกุ้มๆ เนาะ
ไม่
เออๆๆ ไม่บ่
ไม่
อืม ทางน้องไม้เฮาหายจ้อยยังบ่มาเลย
สงสัยนักอยู่เบิ่ง
ไปทางใด ไปทางใดเด้ เนมอยู่บ่ไปไปทางใดล่ะ
โอ้ เพิ่นถอกไป
อ่ะ หลังจากที่เฮากินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะอีหล่าเนาะ
โดย
ก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะ
โดย ขอขอบคุณขอบคุณเด้อ สาวนวลที่ซื้อตำมาฝากน้องเมย์ ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรง สุขภาพเข้มแข็ง อายุมั่นขวัญยืน อยู่ดีมีแรง ร่ำร่ำรวยรวย ก็สาธุ
สาธุเนาะโดยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเพื่อนพี่น้องสบายด
โดยสบายดี
ี โดยเพื่อนพี่น้องก็สิมานี่แหละเนาะทางเฮาก็ได้มาอาหาทางน้องเมย์เพิ่นคือเก่าเพื่อนพี่น้องเอ้ยก็สาวนวลก็ว่ามื้อนี้ก็สิบ่ได้มาเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะก็พากันมาดุยกับสาวมุกเพิ่นเพื่อนพี่น้องเอ้ยอ่าตอนนี้ก็ช่วงบ่ายๆเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะโดยซื้อตามมาฝากกันแล้วก็กินนำกันเลยล่ะเพื่อนพี่น้องเอ้ยโดยก็สำหรับคลิปนี้เนาะทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากทุกๆคนไปก่อนเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านอะไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังใดก็ทางสนองกับภาคพ่อแม่พี่น้องติดตามและก็รับชมตั้งแต่ครั้งแรกจนจบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยการสำหรับครั้งนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี